ฮวงกายเป็นขุนพลคนสำคัญแห่งง่อก๊กในช่วงยุคแห่งสามก๊ก เขามีชื่อเสียงทางด้านความกล้าหาญ ความจงรักภักดี และมีฝีมือในการรบที่เก่งกาจ ฮวงกายมีบทบาทสำคัญในการศึกที่เซ็กเพ็กหรือศึกที่ผาแดงเป็นอย่างมาก เขามีชื่อจริงว่าฮวงกาย มีชื่อรองว่ากงฟู่ คาดว่าเขาเกิดเมื่อราวคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ที่เมืองหลิงหลิง มณฑลหูหนานในจีนทางตอนใต้ ฮวงกายเริ่มต้นชีวิตรับราชการทหารในพื้นที่ทางใต้ และต่อมาเข้ารับราชการในสังกัด ภายใต้ซุนเกียน ขุนพลผู้กล้าหาญในเขตเจียงตง เมื่อซุนเกียนตายไป ฮวงกายยังคงรับใช้ซุนเซ็ก จนล่วงเลยมาถึงยุคของซุนกวน ซึ่งเป็นผู้นำง่อก๊กในภายหลัง ฮวงกายเป็นหนึ่งในขุนพลเก่าแก่ที่ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากตระกูลซุนในช่วงที่โจโฉยกกองทัพใหญ่มารุกรานภาคใต้ ฮวงกายได้นำเสนอกลศึกเรือเพลิง เพื่อต่อต้านกองทัพเรือของโจโฉ เพื่อให้แผนลวงครั้งนี้สำเร็จ เขายอมเจ็บตัวและยอมโดนเฆี่ยนตีต่อหน้าทหารของซุนกวน เพื่อให้ดูเหมือนกับว่าถูกลงโทษ จริงๆ แล้วจึงได้ใช้โอกาสนี้แสร้งทำเป็นคนที่ไม่พอใจซุนกวน และยอมย้ายฝ่ายไปเข้าหาโจโฉ โจโฉนั้นเชื่อฮวงกายและหลงกลศึกในครั้งนี้ จึงยอมให้ฮวงกายนำเรือเข้าใกล้กองทัพเรือของตัวเอง ซึ่งฮวงกายได้ใช้เรือบรรทุกฟางที่ภายในซ่อนน้ำมัน และเชื้อเพลิงเอาไว้มากมาย เมื่อถึงจุดที่เหมาะสม ฮวงกายได้นำไฟมาจุดเผาเรือ แล้วหันเรือพุ่งเข้าชนกับกองเรือรบของโจโฉ ทำให้กองเรือของโจโฉนั้นเสียหายอย่างหนัก กลยุทธ์นี้ถือว่าได้นำชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ มาสู่พันธมิตรซุนกวน และเล่าปี่ที่ร่วมมือกันในศึกครั้งนี้ หลังจากศึกที่ผาแดง ฮวงกายยังคงรับราชการในง่อก๊กต่อมาอีกระยะหนึ่ง แต่ข้อมูลช่วงปลายชีวิตของเขาไม่มีบันทึกที่แน่ชัด เชื่อว่าเขาเสียชีวิตในช่วงหลังศึกที่ผาแดง ประมาณปลายคริสตศตวรรษที่สอง หรือต้นศตวรรษที่สาม ฮวงกายเป็นทหารผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญที่ยอมเสียสละเพื่อบ้านเมือง เขาได้รับการยกย่องในฐานะขุนพลเฒ่าผู้ใจกล้า เขาได้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวแทนของความกล้าหาญและความเสียสละในยุคแห่งสามก๊ก